จ้า บรรยากาศหน้าบ้านนะคะเนาะ คือเก่า จะมาตกแต่งนะคะ กิ่งกุหลาบเนาะ ต้นมะละกอแม่จะรอดไหมนะคะ เพิ่งย้ายมาจากต้นในมะกรูดตรงนั้นน่ะนะคะ จะตุยไหมเนาะนี่เนาะ นะคะ เรารอติดตามกัน หน้าฝนค่ะ เราต้องตัดดอกเนาะ ต้นนี้ออกดอกบ่ค่อยสวยเลยจ้ะ ว่าจะเอาออกไปใส่กระถางกะย้านเขาตายนะคะ ต้นอันนี้นะ กุหลาบต้นนี้ เอาแดดออก แม่ก็ถือกล้องมาแดดออกนะคะ ต้นนี้สีเหลืองคือสวยมากเลยนะ คิดว่าเขาจะไม่รอดนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่กุหลาบบ้านนะ ต้นอันสีเหลืองต้นนี้นะคะ กุหลาบ ต้นนี้ก็ไม่สวยเลยนะ เป็นต้นสีแดง ไม่รอดยังไง ไม่ว่าจะเอาทิ้งหรือเปล่านะคะ ถอนทิ้งเนาะ ใบเหลืองหมดแล้วค่ะ น่าจะไม่รอดนะ ต้นนี้ก็นานค่ะ กำลังเจริญงอกงาม ตอนแรกๆเหมือนกับจะตายนะคะ พอทิ้งไว้นานค่ะ กว่าเขาจะสวยแบบนี้นะ ต้นนี้ อันนี้เป็นต้นฟ้าทะลายโจรนะคะ แม่ก็ปลูกเอาไว้กินนะคะ เป็นสมุนไพรเนาะ ก็จะกินวันละสองใบนะคะ บางวันลืมก็ไม่ได้กิน แต่ว่ารสชาติคือขมมากค่ะ ในกระถางนี้ต้นขิงนะคะ ขิงมันขึ้นง่ายค่ะ ไม่ต้องดูแล เราต้องมีเนาะ แล้วก็ต้นกระชายคืออยู่ต่างแดนเนาะ ต้นกระชาย ต้นมะกรูดเนี่ยค่ะ เราปลูกเอง หาต้นกระชายแม่ แม่จะพามาดู เห็นไหมคะ ยังไม่มีหัวนะ เคยรื้อดูรอบหนึ่งยังไม่มีหัวนะคะ แต่ว่าก็เริ่มแตกหัวนิดๆนะคะ แบบประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้สมบูรณ์มาก ปลูกไว้เยอะๆค่ะ เพราะว่าเอาไว้ทำเมนูอาหารไทยนะคะ ผัดเผ็ดหรือว่าจะเป็นแกงป่านะคะ แล้วก็อีกหลายเมนูนะคะ สำหรับกระชาย จุลีก็มีการเอาไปปั่นนะคะ คั้นเอาน้ำแล้วก็ดื่มกินสดได้นะคะ เพราะแม่ชอบสมุนไพรเนาะ ต้นมะกรูดแม่ดู ขึ้นเยอะมากนะคะ ดอกตัวนี้นะ โชว์สักหน่อย โอ้ แดดออกฮ้อน ลูกเล็กๆก็เยอะค่ะ แม่เอาไปใส่ในห้องน้ำนะคะ ตัดฝานเป็นแบบว่าชิ้นๆเนาะ ไว้ในห้องน้ำหอมค่ะ นี่แม่จะพาชม เมื่อคืนฝนตกหนักจ้ะพี่น้อง ข้างบ้านไม่อยู่ค่ะ ก็เลยออกมาทำคลิปนะคะ ไม่รู้เขาไปไหนกัน อายุสุรีก็อยากอายเว้านะคะเนาะ ออกมาเว้าเฮ็ดคลิปหยังเขาเจ้ารำคาญเนาะ <laughs> อันต้นนั่นไม้มงคลนะคะ เป็นเศรษฐีเรือนนอก นี่สิเอาไปไว้ร้านค่ะ ก็เลยวางไว้แบบนี้เนาะ อันนี้ต้นงวงช้างนะคะ อันนี้จะเป็นแบบงวงช้างที่เคยเห็นทั่วไปนะคะ เพาะไว้เยอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นงวงช้างหางตุ๊กแกไหมนะคะ ในแต่ละภาคก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะ ต้นกระชายอะ กระชาย กระชาย คือกุหลาบต้นนี้ค่ะ ขึ้นหน่อมาแบบสวยมากเลยเนาะ หน่อใหญ่นะคะ จะตัดทิ้งก็เสียดาย ต้นนั้นก็สิบ่รอดแล้วล่ะ ต้นนั้น ต้นนี้เป็นสีโอรสนะคะ น้องใหม่ของเรา แต่ก็โอเคค่ะ มันไม่ได้เหมือนต้นนั้นที่ว่าเหลืองๆ เนาะ ตะกร้า ต้นใบหม่อนนะคะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน